พี่น้องครับ เบิ่งความแรงของน้ำครับพี่น้อง บ่อนี่เจาะแปดเมตรนะครับ บ่อบาดาลห่างนี่ครับนี่ครับ สูบน้ำใส่บ่อปลาสามสิบบ่อครับพี่น้องบ่ต้องงอน้ำคลองนะครับ น้ำแห้งครับพี่น้อง สูบหมดปีครับ สูบจนพังครับพี่น้อง นี่ครับความแรงของน้ำครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง สูบได้มือละบ่อครับพี่น้อง สูบไปดีได้มือละบ่อครับนี่ความแรงต่อเนื่องเลยครับน้ำบ่ขาดเลยครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง พุ่งอย่างแห้งแล้วครับน้ำ น้ำบาดาลบ่อนี้เจาะได้ สามปีแล้วเด้ครับ แต่มันพังไหมครับพังแต่ปีแรก พังแต่ปีแรกที่เจาะนะครับ แต่ว่าก็สูบน้ำได้ไหมครับ น้ำออกแห้งแบบนี้แหละครับเต็มท่อได้ครับท่อสามนิ้วครับ ท่อสูบนี่สามนิ้วครับน้ำไหลเต็มท่อเลย ช่วงที่สูบใหม่ๆนะครับน้ำมันสิขุ่นจั่งซี้แหละครับทรายมันขึ้นมา อีกจัก บางเทื่อก็ประมาณห้านาทีครับ บางเทื่อก็สองนาทีมันก็มาทรายมันก็หมดครับ นี่แหละครับสาเหตุที่มันพังครับ พังลึกเด้ครับลึกประมาณเมตรหนึ่งครับที่มันพังลงไป ทรายมันขึ้นมาหลายครับหน้าดินก็พังลง ฮอดหน้าฝนแล้วหน้าดินนี่ทรุดลงครับทุกปีครับทรุดลงเรื่อยๆครับ นี่ครับทรายขึ้นมาหลายครับพี่น้อง อันนี้คือขุดขุดบ่เลิกไหมครับ เจาะแค่แปดเมตรพี่น้องแล้วก็ แล้วก็แสกแสกท่อสี่เมตรครับ ปิดท้ายพร้อมนี่ครับ ปิดท้ายไว้บ่ให้หินก้อนใหญ่เข้ามาไหมพี่น้อง มาที่นี่บ่ได้ห่อท่อครับ ทรายมันทรายมันหลายครับแถวนี้มันทรายหลายบ่บ่ค่อยมีหินไหมพี่น้อง อำเภอกุสุมนี่ครับมัน มันสิเป็นทุ่งนาไหมพี่น้อง มันสิมีทรายเนาะ น้ำบ่ได้อยู่เลิกดีครับ บ่คือแถว แถวที่เป็นภูนี่น้ำสิอยู่เลิก ร้อยเมตรพุ่นนี่ครับอยู่แถวภู แต่ว่าอยู่แถวสารคามนี่ครับน้ำสิบ่อยู่เลิกพี่น้อง บ่บ่ต้องเจาะเลิกครับ เปลืองงบประมาณเนาะครับบ่อละสองหมื่นไหมครับถ้าเจาะเลิก อันนี้บ่อนี่ ค่าสร้างเจ็ดพันครับ ซื้ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็ อยู่บ่ถึงหมื่นแม่พี่น้อง แต่ว่าก็ทำงานได้ดีครับ น้ำมันบ่อยู่เลิกเนาะพี่น้องมันก็เลย มันก็เลยบ่ได้เจาะเลิก น้ำไหลต่อเนื่องนี่ครับนี่ครับ ไหลแบบนี้เลยครับบ่หยุดง่ายครับ นี่ทรายบ่ทันหมดเด้ครับ ทรายยังมีอยู่ยังไหลขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ บ่อนี้ก็สิสูบ มือเดียวครับเต็มครับนี่ครับ บ่อนี้ บ่อนี้สองงานกว่าครับ บ่อนี้ก็สองงานกว่า สูบน้ำจากบาดาลห้างบ่อนี้แหละครับ เลี้ยงบ่อปลาสามสิบบ่ออยู่นะครับ โอ้มันเก่งเลยครับนี่ครับ ขนาดพังๆเนาะบาดาลห้างก็สูบได้ไหมเนาะ ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับที่เบิ่งจนจบคลิปครับพี่น้อง